อันยองฮัเซโยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นฤกษ์งามยามดีอย่างหาที่จะไม่ได้นะครับผมที่ผมนั้นจะมาสุ่มหานะครับผมจี้ที่ถูกปลุกเนาะในแพ็ค สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือ สองพันห้าร้อย นะครับผมไม่ใช่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนาะก็แพ็คนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยจี้ที่ถูกปลุกนะครับผมทั้งหมดในเกมเลยเหรอไม่ใช่ก็จี้เก่าๆก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมสามารถเป็นจี้ใหม่ๆที่บอกได้เลยว่าใน ไอ ดี เนี้ย ก็คือโล่งเลยนะครับผมไม่มีเพราะว่าไม่ได้หาไม่ได้ใช้เพชรมาแปดปีแล้วนะครับผมจนเพชรมีเท่านั้นนะอ่าฮะและในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาสุ่มจนกว่าเพชรจะหมดเหรอไม่ใช่ใจเย็นก่อนนะถ้าเกิดว่าเปิดแล้วมันได้ของดีๆมามันก็มีกำลังใจในการเปิดต่อเนาะแต่ถ้าก็เปิดมาแล้วมันได้ของไม่ดีได้แต่ของเก่าๆได้ของซ้ำๆอ่ะก็อาจจะหยุดที่ประมาณ เจ็ดหมื่น เพชรอะไรจะหยอกหยอกไม่ถึงใจจริงอ่ะอย่าเปิด สองหมื่น เอ่อเพราะว่าเดี๋ยวมันลดเยอะกว่านี้ไงก็จะสะสมให้ถึงเก้าเก้าเก้าอ่ะมันนานนะอ่ะก็ลองเปิดกันดูก่อนนะครับผมอัตราการ drop ก็อย่าไปสนใจนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ออกคือมันไม่ออกอะเนาะ เฮ้ยขอลีลาหน่อยก็แล้วกันแพ็คละ สองพันห้าร้อย จะเปิดไวไปเดี๋ยวผมคลิปจบไวนะครับผม จี้แรกนะครับผมเป็นจี้ที่มีชื่อว่า มันจะเป็นจี้ผี <laughs> นอยเลยอะนอยรู้สึกนอยเลยอะ จี้สองนะครับผมฮะ คุณพระ ทำไม ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ เหรอ ไม่ได้ป่ะ เฮ้ยเธอเธอทำอย่างนี้กับเราไม่ได้ป่ะ นี่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่นามันไม่มีอีเวนต์เพชรเอ้ยอันนี้ไงอ๋ออีเวนต์อยู่นี่อ๋อนี่มันไม่ใช่ นี่มันจี้อ๋อเป็นจี้น้องแมวนะครับผมเอางงไปหมดสับสน โดนจี้เก่าไปสามอัน stun เลย stun สุดๆเออก็ให้ยังได้อย่างนี้หน่อยสิไอดีนี้ยังไม่มีนะครับผม โอเครองเท้า drop มีแล้วเก่าด้วย นี่ก็น่าจะมีแล้วเพราะว่าเก่าแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ใช้หรอกใช่ไหม อ่ะ ทีสาม โป๊ะ ซ้ำ โป๊ะ น่าสนใจนะเนี่ย โป๊ะ หน่อย <laughs> หน่อยอ่ะ ต่อไปที่สี่นะครับผมหมดไปหนึ่งหมื่นแล้วไม่ได้อะไรเลย โป๊ะ ฟองสบู่เหรอ น่าสนใจแต่ที่เก่ามากเลยอ่ะ เก่าไม่มากแต่ไม่มีใครใช้แล้วอ่ะนี่ก็ อะไรนะสกายอ่ะสกายก็ไม่มีใครใช้แล้วเขาใช้แบบ รถมอเตอร์ไซค์กันหมดละ ไปเปิดต่อ ติ้งนู โอเค อุ้ยกล่องใหญ่มากน่าจะเป็นกล่องที่ดีเลยนะเนี่ย สำหรับรองเท้าสปริงนะครับผม มสกายอีกแล้วอะสกายแลนด์สปริงอะไม่ได้ใช้สกาย ก็ไม่ใช่ โหหน่อยว่ะ หน่อยอ่ะอ่ะใช้มันให้หมดก่อนทีเนี้ย ไม่มีประโยชน์อีกอันหนึ่ง โอเคโอ้ แต่ไม่ได้ทำเนาะอีเวนต์มันบอกว่าจำนวนการซื้อ หมดแล้ว แล้วมาแปลตรงนี้ก็ซื้อได้แค่ ห้าครั้งต่อวัน ซึ่ง วันนี้ วันสุดท้าย โถ ไม่ใช่สิ ถ้าเกิดว่าเกิน สี่ทุ่มไปมันก็ไม่น่าวันสุดท้ายแล้วเนาะ เออถ้าเกินสี่ทุ่มไปอ่ะมันจะไม่วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้เช้าอ่ะ เออแต่ตอนเนี้ย หมดแล้วห้ารอบ สุ่มไม่สนุกเลยเออหมดไปแค่หมื่นสองพันห้าเองไปอีก ไอ ดี หนึ่งป่ะ เออไปอีก ไอ ดี หนึ่งดีกว่า สุ่มอีก ไอ ดี นี้ได้อะไรบ้างขอดูก่อน จื๊บ จื๊บที่ถูกปลูก แล้วก็ ใหม่ล่าไม่ต้องใหม่ล่าสุดก็ได้เนาะ จี้ที่ได้มาใหม่สุด ไม่มีเลยส่วนมากส่วนมากก็ได้เนี่ยได้ใหม่สุดก็คือจี้เนี้ย ไม่รู้ไม่คุ้มไงไม่รู้ป่ะ จะสุ่มต่อไหมเนี่ย สุ่มเนาะเออไปไปสุ่มต่อกัน ขอว่าไปอีก ไอ ดี หนึ่งแป๊บนะครับ ยินดีต้อนรับกันอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มกันเลยอีกห้าครั้งเนาะกับ ไอ ดี หลักของเรา แต่ก็อย่างว่าแหละ ไอ ดี หลักมันจี้มันเยอะอะดูดี เห็นไหมมีแต่คำว่ามีแล้ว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 เนี่ย แต่อาจจะดวงดีก็ได้นะครับผมครั้งแรกก็ได้เป็น ซ้ำครับมีแล้วครับไม่มีประโยชน์ครับ สองพันห้าร้อยต่อไป ยังไม่เคยมีแต่คิดว่าไม่น่าได้ใช้ หมวกหุ่นไลกาอือหือ ไอดีนี้น่าเอามาเล่นเป็นเซซิลเนาะ มีแต่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่น โอ้โคตรเก่าดึกดำบรรพ์อะนี่ก็หุ่นไลกาอีกละ หมัดนวมเฮ้ยเซซิลซัดๆต่อไปนะครับผมอย่างที่สี่ อย่างที่สี่อะไรอันที่สี่อีกแล้วเหรอ รถบรรทุก เก่า เก่ามาก เก่าไม่หวาดไม่ไหว เออสกายแลนด์แมวตะโปบ โคตรเกลือเลยสุดท้ายแล้วเหรอ หมด จบแค่นั้นสรุปก็คือ อืมถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้เล่นใหม่จริงๆอ่ะก็ไม่ต้องหาก็ได้เนาะถ้าจี้ปัจจุบันเรามันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม มันไม่มีอะไรเลยอะ หมดไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผมต่อหนึ่ง ไอ ดี เนาะ แต่สิ่งที่ได้มา ดูดี สิ่งที่ได้ใหม่สุดเหรอ ไม่มีอ่ะไอดีนี้มันไม่คุ้มอยู่แล้วเพราะว่าจี้ใหม่ๆลุงก็หามาเพียบเลยนะครับผมเลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะนี่ไง ใหม่สุดถามว่าได้ใช้สุดไหม ก็ได้ใช้ไม่สุดจ้า จบจ้า ว่างๆไม่มีอะไรทำมาสุ่มเล่นหมื่นสองพันห้าก็คือ เกลือจ้า ไปแล้วจ้าจุ๊บจุ๊บขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมลองสุ่มดูก็ได้เนาะ ใช้คำว่าลองนะผมไม่ต้องจริงจังก็ได้ จุ๊บจุ๊บ